ข้ายังไม่โกรธเลย แล้วพี่จะโกรธทำไมกัน เจ้าไม่ได้ยินหรือไง ไอเด็กนี่ มันบอกว่าจะสั่งสอนเจ้า มันเป็นแค่ผู้บำเพ็ญขั้นวิชาแท้ๆ คิดจะสั่งสอนราชันศักดิ์สิทธิ์อย่างเจ้า เจ้าจะทนได้อย่างนั้นหรือ ข้าชอบให้เขาสั่งสอนข้า ช่างเถอะนะ ข้าจะไปทำธุระ อีกไม่นานเมืองเทียนเหยาจะเกิดความวุ่นวาย เอาวี่เอ๋อ เจ้าอย่าวิ่งเล่นไปทั่วเลยนะ เด็กดีเอาวี่เอ๋อ ช่วยปิดบังตัวตนของข้า ลำบากเจ้าแล้ว ที่เหลือปล่อยให้เป็นหน้าที่ของข้า ถ้ำของจอมพันหน้า พันหน้า เจ้าเป็นอะไรไป ดูไม่ค่อยมีความสุขเลยนะ ไม่มีอะไร พวกหมอยาเป็นอย่างไรบ้าง เป็นอย่างที่เจ้าคิดนั่นแหละนะ มนุษย์กลุ่มนั้นคิดจะลงมือกับหมอยาในเมืองเทียนเหยาจริงๆ แต่ดีที่อัญญาสามารถยับยั้งพวกมันได้ ต่อไปก็รอให้หมอยาปรุงยาแก้พิษออกมาเรื่อยๆ โชคดีที่พวกหมอยาไม่เป็นอะไร ไม่งั้นชาวเมืองเทียนเหยาคงจะตายในระยะเวลาอันสั้นเป็นแน่ แต่จะป้องกันอย่างเดียวไม่ได้ ต้องรีบจัดการที่ต้นตอ ต้องจับตัวพวกที่ซ่อนตัวอยู่ในที่มุมมืดให้ได้ เป้าหมายของหนูพวกนั้นคือหลิวหงอี้ และหลิวหงอี้ก็ถูกพวกเราขังอยู่แล้ว ถ้าเช่นนั้นเราก็จัดฉากให้เหมือนว่าหลิวหงอี้หลบหนีออกไปตอนชุลมุน ไม่แน่ว่าซูชิวอาจจะหลงกลด้วยก็ได้ มายาใช้มายาควบคุมทั้งเมืองเทียนเหยาและทำให้ราชันศักดิ์สิทธิ์ไม่รู้ตัว ชิงอวีเจ้ารออยู่ที่นี่ ข้าไปเดี๋ยวเดียวก็กลับมา ณ ที่เมืองเทียนเหยา ป้าลั่วเป็นอะไรไปหรือ มีราชันศักดิ์สิทธิ์เผ่าอสูรคนหนึ่งใช้มายาขนาดใหญ่ เหมือนพยายามจะดึงทุกชีวิตในเมืองเทียนเหยาเข้าไปในภาพมายา วางแผนการใหญ่ขนาดนี้เลยอย่างนั้นหรือ พวกมันทำไปเพื่ออะไรกัน เดี๋ยวนะ หรือว่าพวกมันต้องการจับตัวคนที่วางยาพิษในเมืองเทียนเหยา ท่านลั่วมายาที่ส่งผลกระทบเป็นวงกว้างขนาดนี้มันใช้อะไรเป็นสื่อกลางหรือ ใช้แสงจันทร์เป็นสื่อกลางยังไงล่ะ นอกจากนั้นในวิชานี้ยังมีกลิ่นคาวเลือดที่เหม็นมากจริงๆ นี่มันเป็นภาพมายาเคลื่อนย้ายดวงดาวแน่ๆ ราชันโลหิตลงมือแล้ว มีราชันศักดิ์สิทธิ์เพิ่มมาในเมืองเทียนเหยาอีกคน เรื่องนี้ยากกว่าที่คิดเอาไว้ เหตุผลที่ทำให้ราชันโลหิตวางขบวนค่ายกลมายาใหญ่ขนาดนี้ คงเป็นเพราะคนกลุ่มนั้นทำให้ผู้บริหารระดับสูงของเมืองเทียนเหยาโกรธ แล้วพวกอสูรจะสร้างสถานการณ์แบบไหน ถึงจะทำให้คนพวกนั้นปรากฏตัวออกมา ต้องเป็นเพราะหงอี้หนีออกมาได้ พวกมันถึงจะโผล่หัวออกมาสินะ เมืองเทียนเหยาทางทิศเหนือ ท่านเฝิงเขตแดนถูกทำลายไปแล้ว หลิวหงอี้กับคนอื่นกำลังหนีไป ข้ารู้สึกได้ว่ามีราชันศักดิ์สิทธิ์กำลังต่อสู้กัน หรือว่าจะมีผู้ที่แข็งแกร่งบุกเข้ามาในเมืองเทียนเหยา เร็วเข้ารวบรวมทุกคนมา เราต้องพาตัวหลิวหงอี้ออกมาให้ได้ แผนการต้องอาจเปลี่ยนแปลง ป้าลั่วพวกเราไปทางทิศเหนือของเมืองกันเถอะนะ นายท่านข้าขอไปด้วย เจ้าไม่ต้องไปหรอกนะ ระวังจะเปิดเผยตัว ช่างเปลี่ยนแปลงแผนการเร็วนัก ถ้าหลิวหงอี้สงสัยข้อมูลที่ถูสารอยู่ ส่งมาแผนการของเจ้าก็จะพังหมดแน่ แล้วต่อให้หลิวหงอี้เชื่อเวลากระชั้นชิดแบบนี้ นางก็จะทำตามแผนของเจ้าได้สำเร็จ ป้าลั่วท่านพูดถูก เพียงแต่ว่าท่านช่วยเปลี่ยนทางหน่อยได้ไหม นี่มันกลิ่นหอมจริงๆ นี่เจ้าทำอะไรของเจ้า หงอี้ต้องเตรียมตัวพร้อมรอข้าแน่ เราไปดูลาดเลาสถานการณ์ก่อนดีกว่า พวกมนุษย์ที่แทรกซึมเข้าเมืองเทียนเหยา ถ้าพวกมันแข็งแกร่งก็พอจะถ่วงเวลาพวกอสูรได้สักพัก พวกเราก็จะมีเวลาไปช่วยคน แต่ถ้าพวกมันอ่อนแอแล้วโดนจัดการในพริบตา พวกเราต้องรอไปก่อน อย่างน้อยก็ต้องรอให้ราชันโลหิตออกไปก่อน ค่อยลงมือ